สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
สนามยิงปืน Tiger Tac ครับ
อ่า วันนี้เรามีภารกิจอะไรครับน้องเบส
วันนี้เรามีภารกิจมาปราบซอมบี้เอ้ย
ปราบซอมบี้อ่า วันนี้เราจำลองหาการรูปแบบการยิงนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นหลากหลายวิธีมาก วันนี้นะครับ เรามีปืนทั้งหมด 4 ชนิดซึ่งได้แก่มีปืนอะไรบ้าง
ครับพี่นุ มีปืนอ่าปืนพกนะครับปืนไรเฟิลลูกซอง
อ่า ปืนพก
แล้วก็ AR
โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละฮะ
แต่ เราต้องบอกกันว่า AR ที่เรายิงเนี่ยเป็นจุดสองสองนะครับอ่าใช่จุดสองสองใช่ครับ
อ่ะ อ่าจุดสองสองไรเฟิลก็จุดสองสองเพราะว่าเนื่องจากไม่อยากให้เสียงดังรบกวน
ด้วยครับ
อ่าด้วยนะครับท่านอื่นด้วยเนาะเราเลยเอาจุดสองสองมายิงวันนี้
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว station เราสนุกแน่นอนเดี๋ยวเราพามาดู
ใช่
station กันนะครับ
มาตามมา
นะก็ปืนเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นลำไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะบรรจุแต่ไม่ขึ้นลำทุกกระบอกเลยนะครับ ก็จะเริ่มยิงนะฮะตั้งแต่ในรถเลยนะครับ นี่ก็จะมีซอมบี้สองตัวนะครับ อยู่ตรงนี้อ่าจากนั้นนะครับ เราจะเอาปืนวางไว้ในรถ เสร็จแล้วต่อมานะครับ เราจะมีปืนพกอยู่ข้างเอว เราจะชักปืนพกนะครับ ยิงทั้งหมด 4 เป้านะฮะท่านผู้ชมเห็นเป้าไหมอ่าเบสให้อ่าอ่าสี่เป้านะครับอ่าโอเคไหมสี่เป้านะครับ
นี่เป็นตรงนี้
ทั้งหมดเสร็จจากนั้นไปไหนต่อเอาเก็บปืน
อ่าเก็บปืนปุ๊บ
เก็บปืนก่อนปึ๊บ
วิ่งปุ๊บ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 
อ่าวิ่งมานี่ วิ่งมา station นี้
อ่ะพี่นุอะไรอยู่ในถังพี่
อ่า
เฮ้ย
ลูกซองครับ นี่
item เด็ด ถ้าเป็นเกมนี่คือเหมือนเราสามารถ
แล้วก็
drop ของได้เลยนะ
อ่า drop ของถูกต้องถูกต้องน้อง
drop ของ
อันนี้เราจำลองภารกิจมานะครับ
อ่าใช่ครับใช่
อ่ะลูกซองก็จะเดี๋ยวเราต้องขึ้นขึ้นลำก่อนนะครับนี่แล้วก็ยิงเสร็จก็เก็บปืนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปวางบนถังถังตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูถังตรงนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยวางตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ
อ่าฮะ
เราจะอ้อมมานะฮะมาเอาไรเฟิลนะครับนี่
ปุ๊บ
สาธิตให้ดูก่อนปึ๊บเอาไรเฟิลขึ้นพาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเป้าซอมบี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับซึ่งต้องยิงหัวเท่านั้น ต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดจุดสองสองนะครับ ไม่ข้างหน้าไม่ใช่ที่เก็บเสียงนะครับ เดี๋ยวกลัว
ใช่
ท่านผู้ชมเข้าใจผิดที่เก็บเสียงเป็นยุทธภัณฑ์นะครับ ห้ามครอบครองนะฮะ อันนี้เป็นตัวที่เป็นของแต่งเฉยๆนะครับ ไม่ไม่ได้เก็บเสียงเนาะจุดสองสองก็เบาอยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถือว่าจบภารกิจนะครับบนฮอ
อ่ะนั่งสนุกตรงนี้เลยพี่
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมีกติกาขึ้นมาว่าเราต้องยิงภายในระยะเวลาจำกัด
อ่าจำกัด
เรายิงกี่นาทีดี
กี่ชั่วโมงดีพี่
โอ้โหมึง แค่นี้เป็นชั่วโมงเลยเหรอ ก็
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอยี่สิบสี่นาที ยี่สิบสี่วิ
เออยี่สิบสี่วิ
เป็นไปได้เหรอเป็นไปไม่ได้ยี่สิบสี่วิน่าจะไม่ได้
เอาไม่ เอาตากล้องมายิงก่อนคนแรกเลย
ฮะ
เอาตากล้องมา test คนแรกเลย
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะยิงช้าๆ เพื่อเป็น standard ไปก่อนรอบแรก
โอเค
ยิงแบบยิงแบบปั้นเลยนะ
ได้ครับ
รอบแรกแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาพี่ทำได้เท่าไหร่ แล้วก็จะเอาเวลานี้เป็น
ได้
standard เดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเฮียเฮียมาเจ๊มา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกว่าใครเฮียเฮียอะไรอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอก
อ่าโอเค
ให้ใบให้ฟังว่าเป็นเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเรามาแล้วอ่า
อ่าใช่ถูกต้องครับ เดี๋ยววันนี้เขาเชิญเราเชิญเขามายิงด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าภารกิจนี้ใครจะ mission complete หรือใครจะ mission fail
Mission Fail
เดี๋ยวภารกิจนี้นะครับ รอบแรกผมจะยิงเป็น standard เวลาเพื่อเราจะหาเวลาก่อนว่า เราต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ โดยที่จะเริ่มยิงจากช้าๆก่อน โดยที่ไม่ได้รีบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งมือโปรด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อันนี้ตัวจับเวลานะครับ ตัวจับเวลา เดี๋ยวจะเริ่มยิงจากในรถก่อน พร้อมนะครับ รอบแรก โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนเคลียร์ครับ มาดูเวลากันนะฮะ เวลาทำได้ 31.51 วินาที แต่เมื่อกี้ก็ลนๆเหมือนกันนะ เมื่อกี้ก็ลนนะ คิดว่าเราจะใช้เวลากันไม่เกินเท่าไหร่ 40 วิไหม
สี่ห้า
45 เลยเหรอ
สี่ห้า
เออว่ะ คือลืมไปว่ามีคนใหม่ 45 วินาทีนะครับ ภารกิจของเราจะต้องจบนะครับ ไม่งั้นก็คือ mission fail
มาแล้วแขกรับเชิญพิเศษของเรา
แขกรับเชิญมาแล้วครับ เดี๋ยวไปรับแขกรับเชิญดิ ไปจอดนู้นเลยครับ ตรงกลางเลยครับ
มาลบมารับกันแบบนี้เลยใช่ไหมคะโอ้รายการเรียว
อ่าใช่ รายการเราแบบว่าเรียวๆเลย
เรียว เออ
เออ
โอเคมาถึงก็ใช้งานเลย
นี่เพิ่งเพิ่งจัด stage เสร็จ
อ๋อโอ้โหเพิ่งเสร็จ เพิ่งไปวัดมาค่ะแล้วก็
พี่สวัสดีครับ
น้องโทรมาตามว่าให้มาฆ่าซอมบี้ต่อสวัสดีลูกสวัสดีว้าหัวทองเป็นฝรั่งเลยอ่า
น้อง น้องสวัสดีเด เออ เอ้ยเขาไม่ได้ซอมบี้บุกฝรั่งไงบุกแบบบุกอิตาลี
อ๋อ โอเค
ฟาเฟเดรี่
เห็นไหมเขาลงทุนนะเนี่ย
อ๋
เออ ลงทุน
นี่ผม
อ
ย้อมผม
ทำสีมาเพื่อคอนเทนต์นี้เลยนะครับ
เหรอแต่หนูใส่หมวกไง
ใช่
อะไรนะ
เออมึงใส่ทำไมเนี่ย
ก็ถอดดีถอดดีถ้างั้นจะมองเห็นได้ไงเราต้องโชว์ความเป็นฝรั่ง
เออ ก็ไม่เท่ดิอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
อันเน่
เอ อ เฮ้ย
อันเน่
เออ เฮ้ย ได้ได้เหมือน
หล่อเลย
เหมือนเหมือนตำรวจฝรั่ง เฮีย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาละแขกรับเชิญเรา เฮีย เอารถ เอารถเฮียมาตั้งเป็น station หน่อยดิ
เอางั้นเลยเหรอ อันนี้ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ใครอยู่ใครอยู่
วันนี้นึกว่ามีคอนเทนต์ยิงรถรีบบึ่งมาเลยเนี่ย จากภูเก็ตเนี่ย
อยากยิงรถ
อยาก
ห้ามยิงรถ
BYD
ยิงอยากยิง BYD อยากรู้ว่า
ห้ามยิงรถ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเรายิงแบต BYD เนี่ยมันจะระเบิดไหม
บิว เออเออ อยากรู้มันจะระเบิดแบบไหน
ห้ามยิงรถถ้ายิงรถซ่อมให้ด้วย
เออ อ๋อ
โอเคครับเฮีย เดี๋ยววันนี้
ครับ
stage ของเราก็คือ
อือฮึ
จำลองว่ามีซอมบี้บุกเมืองไทย
ครับ
ไซบี้บุกอ่าซอมบี้บุก
ไซบี้
ไซบี้
ซอมบี้คำซี่
พี่
ซอมบี้บุกไทเกอร์
ผมได้ยินมาว่าเขาเป็นจอห์นวิกเมืองไทย
มา โอ้โห นี่มือระดับ M M A เขาเรียก
ไม่ ไม่ใช่จอห์น
ในคลิปในคลิป
master
วิกดูดิจอห์นกูยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้
ในคลิป
จอยัง
ปวดมา
คิ้วคิ้วยังไม่ขึ้นเลย
นี่ นี่ผมไปแอบส่องมาในคลิป
เออ
เอามา
เขาใส่สูตรปุ๊บปัดปุ๊บใส่
อ๋อ
อ๋อ
เลยเออ
โอ้ยเขา master ครับ
ไม่ธรรมดา
เออ
นักกีฬา นักกีฬา DPA นี่เขา master อยู่
ใช่
อ่
แล้ว
แต่จอห์น ไม่ขึ้นตอนนี้
แต่วันนี้เราจะ
ผมบอกเลยคนดู
แต่มันไม่เหมือนกันนะวันเนี้ย
อ่ะมันไม่เหมือนกันอ้าวมาแล้วเล่นยังไงวันนี้เล่นยังไง
ไม่เหมือน สี่ปืนวันนี้
สี่ปืน
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นเลย เรามาบีฟกันนะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะยิงจากในรถ ห้ามยิงรถ ถ้าใครยิงรถซ่อมให้กูด้วย รถกู
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้จักคนยิงรถอยู่
อ่ะเอ้ย
ถ้าดูอยู่ ถ้าดูอยู่รู้ตัวนะ
แรงมาก ปืนทุกปืนจะไม่ขึ้นลำ
คุณ อ่า
อ่า ไม่ขึ้นลำขออีกสองคน
โอเคตอนสอง
อ้าว เมื่อขึ้นลำแล้วยิงไงอ่ะ
มึงก็ขึ้นก่อนดิโอ้ยพูดแรง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปใส่ติดๆเอานะฮะ
ออกอากาศไม่ได้ออกอากาศไม่ได้
ไปใส่แต่ปืนอยู่ตรงนี้ครับผม
ปืนอะไรอันนี้เอาอะไรก่อน
สองสองครับ
สองสอง
สองสองนะวันนี้เราเนื่องจากว่าไม่อยากให้สนามเสียงดัง
ยิงเป้าเหรอ อ๋อ
ใช้จุดสองสองยิงดีกว่า
อ่าดีดี
ประหยัดไม่ใช่หรอกประหยัด
อ่า ใช่ใช่ดีดีดีสองสองก็น่ารักดี
อ่าโอเคครับ ก็ขึ้นปืนครับ
กระจกบานเท่าไหร่ถามก่อน
เออไม่ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่มีของเลย
ร้อยไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อย
อ๋อ
แรงไม่ต้องยิงนะ
โอเค โอเค โอเค
อ่า แล้วก็สองเป้าพอนะ
โอเคปั๊บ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 
ตึบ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 โอเคแล้วระวังแนวปืนนะครับ
อือฮึ
นิ้วปึ๊บมานี่นะฮะมานี่ ก็อีกสองเป้านี้
อ่า โอเค
ก็คืออาจจะ shoot on the move ก็ได้ เดินยิงเลยก็ได้
อ่า
หรือจะหยุดหยุดยิงอะไรแล้วแต่ปึ๊บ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 เสร็จแล้ว
อ่า
bolt จะค้างพอดี
อ่า มีสี่นัดเอ้ยแปดนัด
มีมีมีแปดนัดพอดีครับ วางปืนตรงนี้ วิธีการยิง
โอเคพอถึง part นี้จะเป็นปืนพก
อ่าพานี้ปุ๊บชักปืนพกขึ้นมาดึงสไลด์ยัง
ปึ๊บ จริงๆเลยเหรอ
อ่าดึงจริงเลย
อ่า
อ่า
ปัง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 
ปัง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 เอากลุ่มด้วยนะ เอาโซนด้วยนะเว้ย
ปึ๊บเสร็จแล้วก็ move ไปนู่น
อืม
ถ้าโซนไม่เข้านับ นับเป็น point down นับแต้มเลย
นับแต้ม
โอเค move มาตรงนี้
นับเวลาบวก ใช่ครับ
อืม
ต่อเลย
อ่า ขึ้นปืน อันนี้มีลูกอยู่นะ
โอเคครับ
ยังไม่ไม่ต้องดึงจริง โอเคยิงสี่เป้าทั้งหมด
โอเคก็ขึ้นเป็นสี่เป้า
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
อ่า
สี่เป้าเสร็จ
โอเคเก็บเก็บใส่ถังหรือว่าเอาไปวางตรงนู้นก็ได้แล้วแต่
แล้วก็ลง
อ่า
แล้วแต่คนถนัดจะ move shoot on the move ก็ได้
โอเค
เสร็จปุ๊บ
จบ ขึ้นฮอ
ก็คือ ขึ้นฮอครับ
ขึ้นฮอ
ตอนนี้ฮอกำลังบินอยู่ที่ความสูง
ยี่สิบฟุต
อ่า แล้วก็กระโดดขึ้นฮอปุ๊บ
อ๋อ
อ่า โอเคมา
อ่ะถือก่อนถือไมค์ก่อน ชูไมค์ให้พี่หน่อย
อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บก็ขึ้น แล้วก็ใส่ อ่ะแล้วก็
ใส่กล้องเลยกล้องตัวนั้นอ่ะไอ้กล้องตัวดำๆอ่ะใส่เลย
อย่าอย่ายิงกล้องนะ <laughs> ห้ามยิงกล้องฉัน
ทำไมไม่ชวนพี่ปั่นมาด้วยเผื่อพี่ได้ซื้อกล้องใหม่หน่อย
โหยแรงมาก ถ้ายิงกล้องฉันนะ ฉันให้ DQ เลย
อ่า อันนั้นอันนั้นกี่นัด
อ่ะพลาด อันนี้สามนัดครับ แต่ว่าบรรเดี๋ยวบรรจุเผื่อไว้ให้ ก็คือยิงยิงตัวยิงตัวซอมบี้ก็ได้
ยิงไม่โดน
อ่ะไม่ไม่เป็นไรอนุโลมให้
อืม
ยิงมันต้องยิงหัว แต่หัวมันเล็กมาก
อ่า ได้
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยแต่เรายิงปอกของสองกันแล้วนะลูกเนี้ย
เฮ้ย
ถูกต้องครับ จริง
แต่อันนี้มันพลาดไง
แต่มันพลาดไง
แล้วก็เฮียครับ
เสร็จก็จบเคลียร์ปืน
เราเราต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา 45 วินาที
สี่สิบห้าวินาที
ได้
เหตุผลเพราะ
ถ้า
เพราะอะไรเพราะอะไรเออเพราะอะไรถึงต้องสี่สิบห้า
เมื่อกี้นุทำได้ 31 วิ
อ๋อ
ก็คือเป็น standard ไว้ว่าเออมือประมาณนี้ยิงประมาณนี้
อืมอืมอืม
อ่า แล้วเราก็เดี๋ยวให้น้องมันมือใหม่ไง
เฮียน่าจะเหลือแค่สิบ
ไม่เฮียน่าจะประมาณเอาไปเอาชั่วโมงหนึ่งตีไปก่อนชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยชั่วโมงเดี๋ยวหนูกลับไปนอนกินข้าวดูก่อน ก็ใครไม่ทัน
ได้
45 วิ mission fail
แล้วผมอะครับ
อ่า
มือใหม่อะมือใหม่ มือใหม่
ก็ไม่เกิน 45 วิไง อ่ะพร้อมไหม
โอเค พร้อม
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเบสเริ่มก่อน
ให้เบสเริ่มก่อน
โอเคครับไป
อ้าว
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัว
ไป
มือใหม่เริ่มก่อนเฉยเลย
ไป ดูชุดกูด้วย โอ้โหพวกมึงนักกีฬากันมากเลย ชุดกูเหมือนไปตีกอล์ฟเลย
Tactic เดี๋ยว holster เลย อ้าว หมด
หมด
ใช่ ยิงกี่เป้าอ่ะ
หมด
ไปเถอะไปไหน เอ้ยไม่ต้องแล้ว
เต็ม ไม่ได้
ยิงเพื่ออะไรนะ
เป้าละสองนัดไง
เอาเหรออ๋อ
มันยิงเป้าละสอง
ต้องยิงเป้าแล้วนะใช่ไหม
ลูกซองยิง ยิงเป้าละนัดพอ
อ้าว จริงเหรอ
มันเออ หยอดหยอดเข้าไป ปิดโบะปิดโบะอ่า หยอดใต้ลูกนึง <laughs> กลัว mission fail แล้วเนี่ย
ลืม
เออ
ต่อไป
ไรเฟิล
ขึ้นอีก
พาดพาดขึ้นมาอีกเลย
เบสพาขึ้นมาอีก
พาดมาลึกๆ ดันลง ดันลง
กดลง
เออพาดมาลึกๆพาดมา
พาพาขึ้นมาอีก
เข้ากระจก
พาพาตรงกระจก
เอาขาซ้ายพาดอ้อมไปเออ นั่นแหละ ถูกต้อง
ซอมบี้อยู่ไหนอะ
หาเองสิ
หาเองอย่ายิงกล้องกูนะ
ซอมบี้หาย
สัตว์สักพักกล้องกระจุยเลยโป้ง
เฮียมาก
สองนาทีแรกเบส
ซอมบี้นี่ยิงกี่ตัวเนี่ย
สามค่ะ
ซอมบี้
สามตัวเลยเหรอ
ใช่มีสามตัว โดนปะโดนปะ
ไม่ไม่เหมือนขึ้นนะ
โดนไหมโดนไหม
ไม่รู้ว่ามันก็
ระดับดีแล้ว
เอ้ย
เจอเลยเด็ก
เออ
อ้าว อีกตัวไปไหนอะ
ยิงข้างหน้า เอามันล้มมะมันล้มมาเดี๋ยโอเคครับ
กด
เรียบร้อยครับ เวลามาดู
หกจุดเก้าสอง
โอ้โห mission fail แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้โปรมันไม่จับนะ ชุดเนี้ยชุดชุดปืนอันเนี้ยโปรไม่จับ
อืม
โอ้ยน้องแม่นเว้ย
เฮ้ย แม่นว่ะ
นี่
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
หัวขาดหัวขาด แล้วก็มีตัวนี้แขนหัก แต่ตัวนี้ไม่โดนจ้า ตัวนี้ไม่โดนจ้า
รอดเลยเสื้อดำ
ผมบอกเลยไอเรามันก็ไม่ธรรมดาไง
แต่ ไม่แต่ mission มึง fail ตั้งแต่เวลามึงไม่ได้ละ
เอ้ยเวลาไม่ได้แต่ว่าปลอดภัยมันก็โอเค
เออ ปลอดภัยถือว่าโอเคปลอดภัย
เขาให้เขาให้ยิงสี่สิบห้าวิ
นี่ด้วยนี่ไงเข้าเข้าเข้าอันนี้ด้วยมันมีรู
เมื่อกี้มึงยิงหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
รูมา
ไม่ใช่ เมื่อกี้มึงยิงไปเท่าไหร่นาทีกว่า
จริงเหรอ
เออ
น่าจะเป็น
เดี๋ยวนะจับโฟมให้นะ
หาไม่เจอด้วย ตอนนี้กูหาไม่เจออีกแล้ว ซอมบี้อยู่ไหน
เรียกหาซอมบี้เฉย
อยู่ไหนอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้วหรือเปล่า มีสามตัว
โอ้ย
โอเค เคลียร์ปืนครับ
ลมกูจะหมดเอง
โอเค
เฮียครับยิงไม่โดนด้วยสองตัวเนี่ย
มาดูเวลากันครับเฮีย จริงๆ mission mission fail แล้วนะเนี่ยเฮีย
เฟลตอนกูหาอันเนี้ยแหละกูดูทรงแล้ว
อ่ามันนานมานานตรงนี้
เออ
แปดสิบสามจุดหกแปด
เอาเรื่องว่ะ
แปดสิบสามจุดหกแปดวิ ไม่นิ่งเลย
ไม่นิ่งไม่พอไม่เจอ ไม่เจอ
เจอแล้วแต่ไม่นิ่ง
เจอกล้องเปล่า
โดนหนึ่ง
กระจุยกระจุยกล้องกระจุยเลยอย่างนี้ อยู่ตรงนี้กูยังมองไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหน
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ย แพ้เบสปะเนี่ย
อ่ะยังยังเจ็ดสามอยู่
โดนตัว
เจ็ดเก้าเอง
อีกตัวหนึ่งโดน
แปด
ใช้กระสุนกี่นัดครับ
อารมณ์โชเคลียร์
ครับ
สามแปดห้าแปดสาม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกติกาใหม่ครับ
แปดห้า
ผมอะนำคะแนนตอนเนี้ย
อืม
ตามด้วยพี่บอสล่อ
อืม
โอ้
ไม่วันนี้ภารกิจเดียวไม่มีไม่มีแบบว่าคอนเทนต์แรกภารกิจเดียวไปเลยวันนี้
ไม่ไม่ที่ที่แน่อะมีคนคะแนนน้อยสุด
อ่าอ่า
เอาเวลาดิ
ไม่เวลาใช้กระสุนไปห้านัดกับซอมบี้สามตัว
อ๋อ
เฮียถ้ากด IDPA ว่าไง
มันยิงได้นับนับนัดที่ดีที่สุด
ใช่เห็นปะมันยิงซ้ำได้เออ
ใช่ ใช่แต่นี่ไม่ใช่ IDPA ไง กูไม่นับ
อ้าว
ยังไง
เข้าข้างน้องนี่หว่า
ผมมีทีมแล้ว ผมมีทีมแล้วเออ
เออเออเออ
โอ้มันไม่เกี่ยวกันจะ
ทุกทีเป็นพี่เฟิร์นกับพี่นุทีมใช่ป่ะวันนี้ผมอยู่กับ
อ่า
แล้วแกยิง
เฮียบอส
อ่า
โดนไหม
โดน
ใช่เหรอ
headshot ด้วย
ตัวเดียว
เห็นไหมล่ะว่ากูเอ๊ะ
มึงยิงโดนตัวเดียว
โดนสองตัว
เสียงกันเสียงกันไปเสียงกันไป
เพราะว่ายิงโดนตัวเดียว
กูยิงไม่โดน
ไรเฟิลยากไหมเฮีย
เฮ้ยยากยากยากอยู่ มันต้องใช้ทักษะเยอะนะ
ใช่ อ่ะอย่างเฮียถ้ามีซอมบี้มาบุกอย่างเงี้ยมีสี่ปืนเฮียเลือกปืนอะไร
เอาแบบถ้าซอมบี้มาบุกจริงๆนะ
อ่ะซอมบี้เลย
เอาจริงๆถ้าเลือกจริง ๆ จะเลือก
อ่ะ
ลูกซอง
นะ
เหรอ
เออมันน่ะมันน่าจะแน่นดี
ทำไมอ่ะ
น่าจะทีเดียวอยู่ดี
เหรอ
แต่ว่าลูกมันน้อยหน่อย
เหรอเฮ้ยคาดผิดนะเนี่ยตอน
แต่ว่าอันที่สองอ่ะถ้าอันที่สองที่จะเลือกก็คือ
ตอนแรก
PCC หรือ SMG เนี่ย
อ่า เพราะว่าอะไรอ่ะ
AIR ประมาณเนี้ย
เพราะอะไร
ลูกมันเยอะ
เออ
เออ แล้วมันน่าจะแรงดีแต่ถ้าใกล้ๆเนี่ยคิดว่าลูกซอง
แล้วมัน อ่ะมัน เออจริง
เนี่ยมาระยะแบบเนี้ยลูกซองน่าจะเป็นประโยชน์
เนาะ
แต่ถ้าไกลกว่านี้หน่อยก็อาจจะเป็นไอ้ PCC เลย
อ่า
ปืนสั้นยังไม่เอาไม่จำเป็น
หรอทำไมอ่ะระยะประประชิดไหม
ไม่ ก็ระยะมันแบบโล่งๆอ่ะนะมันมันมันเราใช้ปืนยาวได้
อ่า แต่พกไว้ก็ดี
แต่ต้องมีติดตัวไว้
อ่าต้องมีติดตัวถ้าซอมบี้บุกต้องมีติดตัว
ต้องมีติดตัวไว้ถ้าถ้าบุกนะใช่
อ่าน้องเบสอ่ะ
ผมเบสเบสชอบ sniper ครับ
อ่า
ใช่
มึงยิงโดนเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันชอบไงไม่ต้องแปลว่าโดน
เออมันเป็นความ
อ๋อโอเค
เออ
ชอบ
โอเค
ชอบไม่ต้องแปลว่า
ไงเออ
อ่าคือ
โดน
เบส
เพราะอะไร
อันดับแรกของ sniper
เออเพราะอะไรเพราะอะไร
เน้นระยะไกล
อ่
อ่า
รู้สึกปลอดภัย
า
แสดงว่านี่ชอบซุ่ม
กว่า
อ่าชอบซุ่มอันนี้
มองไอ้ย
ซุ่ม
ชอบซุ่ม
ซุ่ม
ยิง
ซุ่มยิง
ซุ่มอ๋อซุ่มยิง
โอ้โหซุ่มมองอะไรล่ะ สุ่มเสี่ยง
ซุ่มอ่ะซุ่มยิงซุ่มยิง
เออ อ่า
อ่าอันดับสองก็เป็นลูกซองครับเหมือน
แล้วก็อันดับสองอันดับสอง
ลูกซองเออ
เฮียบอสพูด
อ่าลูกซอง
เออ
ใช่ ระยะใกล้ๆนี่คือ ลูก burst นี่คือจบเลยหัวกระจุยเลย
อืม
เออใช่แต่มันแต่นี่เราไม่ได้ให้ยิงหัวนะให้ยิงไข่มันเนี่ย
เอออ่า
มันยิงเพราะเดี๋ยวเป้ามันจะเละไงเออ
เออให้ยิงไข่ใช่ เดี๋ยวเป้าเละ
แล้วแล้วถ้าเป็นซอมบี้ที่มีอะ
ซอมบี้
เอ้ย
พูดเหรอ ให้พูดได้เหรอ
ก็คือปืนสั้น last choice
อ่าต่อไปเป็นพี่นุชอบปืนอะไรครับ
ปืนสั้น
อ่ะ
อันดับแรก
เออชอบปืนอะไร
ถ้าพี่ชอบเหรอถ้า
โอเค พอคัดคัดโอเค
อ่ะอยากอยากอยาก
เออโทษโทษโทษ
ถ้าถ้าชอบความแบบสะใจมาเลยนะ คือถ้า
ให้ผมเดาปะ
อ่ะ
อะไร
ลูกซอง
ใช่
ใช่
อ่
เหมือนเฮียเลย
ลูกซอง ลูกซอง
า
เหมือนเฮียเลยเพราะว่ามันมันมันโหมันเนาะมันเป็นกลุ่มมัน
ลูกซอง เออสะใจอ่ะ
มันสะใจยิงหัวนี่คือหัวซอมบี้น่าจะแบบ
อืมอืม ทีเดียวมันน่าจะอยู่เลยใช่
อยู่เลย แล้วก็สองน่าจะเป็น SMG
อ่า เหมือนกันแสดงเหมือนกัน
สะ อ่ะเหมือนกันแล้วก็สามน่าจะเป็นตัวอะไรนะ
ไรเฟิลอืม
ไรเฟิลเพราะว่าอ่ะเราเราเราซุ่มเราปลอดภัยไม่มีใครมาทำอะไรเราอ่าแล้วปืนปืนพกเนี่ยต้องมีไว้เหมือนที่เฮียบอก
อ่า ใช่ไม่เดี๋ยวเราต้องแบ่งทีมไง ต่อไปนี้เราก็แบบ ไอ้คนซุ่มก็ซุ่มไป
อ่าอ่า
คนที่แบบจู่โจมก็จู่โจมไป
แล้วก็ทำเป็นทีม
อ่าทำเป็นทีม
เดี๋ยวรอบหน้าครับคุณผู้ชม
เออทำเป็นทีมทำเป็นทีม
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาท้าแข่งทีมกันดีกว่าว่าสี่ปืนเนี้ยทีมไหนจะชนะ
เออ ใช่
อ่าแต่รอบเนี้ย mission เราเป็นไงเฮีย
fail หมดเลย
โอ้โห fail หมดเลยตอนแรกเราคิดว่าเวลาเนี่ยจะทำได้ต่ำกว่า
fail หมดเลย
45 วิ แต่สรุปก็คือโปรมันไม่จับ
ใช่ โปไม่จับ
ตอนที่ผมไปยิงปุ๊บโปรมันไม่จับผมก็เลยคิดว่าผมยิงได้สามสามสองวิ
จริง ๆจับมันอ้างจับ
ไม่จับ
อ้าวเหรอโทษโทษโทษ
พอสุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยมายิงกันพอเฮียเฮียยิงไปกี่นะกี่วินะแปดสิบกว่าปะ
แปดสิบเท่าไหร่ไม่รู้
อ่ะประมาณแปดสิบกว่าวิแปดสิบสอง
เออเออประมาณประมาณ
อ่านั้นโปรไม่จับหมดนะ ถาโปรจับหมดน่าจะเป็น
เหร้อโปไม่จับตรงตรงไอ้ไรเฟิลใช่ไหม
ตรงไรเฟิล น่าจะเป็นประมาณเก้าสิบวิก็ประมาณนาทีกว่านาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริง ๆ ภารกิจเราอะตอนแรกผมคิดว่า 45 วิอะทัน
อืม
สรุปไม่ทันครับคุณผู้ชม แล้วปรับมาเป็นเวลานาทีหนึ่งก็ไม่ทันครับคุณผู้ชมมันยากตรงไหนครับเนี่ย
อืม ใช่ สำหรับเฮียนะเฮียว่ามุมมองยากเลยแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นเนี่ยสำหรับคือไรเฟิล
ไรเฟิล
สำหรับตัวเองนะส่วนตัวเลยคือคิดว่าไรเฟิลเนี่ย
ครับ อันนี้เรายิงกันระยะสิบยี่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรเนาะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ยิง ใช่
เนาะพอพอได้
แต่เป้ามันเล็กมากนะ เป้าซอมบี้เนี่ยมีมาให้เอาเดี๋ยวคุณผู้ชมก็น่าจะเห็น
ใช่ insert มาแล้ว
ที่ insert ไป
insert มาแล้ว
ว่าเป้าซอมบี้มันเล็กมากเลยประมาณแบบ
โอ้ยคืบเดียวเอง
เล็กกว่าเล็กกว่าขวดเอ็มร้อยอ่ะ
โอ้เล็กกว่า
น่าประมาณ
เล็กกว่าเล็กกว่าขวดเอ็มร้อยแล้วในระยะที่เราวิ่งไปอ่ะ
เล็กกว่าขวด M100 อืมอืม
มันไปแต่สถานีอ่ะมันเหนื่อยแล้ว
อ่า มันเหนื่อยแล้ว
แล้วก็ไปพลาดอีกมันไม่นิ่งอีกใช่
มันไม่นิ่ง
แต่จริงๆมันไม่เกี่ยว กูไม่เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจรวด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณจรวดนะครับ
อ่า เดี๋ยวรอคุณจรวดมา
เดี๋ยวเราขอท้าคุณเลย
ใช่
ทำไม่ได้หรอก
เอ้ย
ทำไม่ได้หรอก
โอเค งั้นปิดคลิปแค่นี้เลยเฮีย
เออ ปิดปิดเลยปิดเลย เดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูซอมบี้เฮียไปดูเป้าก่อน นี่นี่นี่ตรงนู้นอ่า
นี่ฮะ
ซอมบี้เรา
โอ้โหยเอาตรง
นี่นี่
ตายอยู่ในศาลพระภูมิ
กูจะยิงโดนไหมเนี่ย
ต้องยิงหัวเท่านั้นนะครับซอมบี้เราห้ามยิงตัว
มันไม่เหมือนที่มึงซื้อไว้ในเน็ตนี่
นี่แหละ
หรือมันไม่ตรงปก
ตรงปกแต่ตัวมันเล็ก ตอนแรกคิดว่าตัวใหญ่
โดนหลอก
ให้เราใช้ปืนสั้นยิง
โอ้โหยิงฝึกยิงมดมาก่อนมะเนี่ย
เออ ยิงจากตรงไหน ยิงจากตรงไหน
ยิงจากนู่นเลยฮอเลยครับ
โอ้ยยิงจากฮอ
ในฮอพาดฮอมาแล้วก็ยิงนี่เลยครับบอสเลย
โอ้ยสบายมากปกติยิงประมาณ มีประมาณสี่ห้าร้อยโลอยู่แล้ว ตอนที่ตอนที่ตอนนั้นที่ไปที่ไปถ่ายหนัง
หมาย
Walking Dead อะ
หมายถึงยิงไรเฟิล
ยิงปืนสั้นเลยปกติยิงปืนสั้นเลยเพราะเราถนัด
โอ้โห
งั้น
ปืนสั้น insert ครับ insert
นี่ก็ insert จังเลย M4 นะครับ ตัวนี้ Benelli M4 นะฮะ Tactical นะครับ ขอบพระคุณปืน FC มากนะครับ ที่ส่งมาให้เอ่อรีวิวนะครับ